จ้างร้านเอาโคราชนะ
จะเอ๊ะ
จ้างร้านเอาโคราชนะ
จะเอ๊ะ
อันปิดหลายๆนั้นบอก
รอดสามพันกว่าเนาะ
เอาเมื่อนั่นบักกะมันก็เพิ่งแล้วหรือว่ามันเร็วเหรอ
ไม่เตือน
อ๋อไปเดือนใช่ไหมเนี่ยเออแล้วว่าแล้วทำไมวันนั้นเราจะไปจ่ายอยู่เรายังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
บอกมันทำให้ได้สองเดือน เดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยเงินออกสิจ่าย
สุดยอดเลยว่าแม่นี่มีหอดไปเตือนว่ะ
เพราะว่าต้องไปจ่ายค่าไฟบ้านถึงก่อนค่าไฟบ้านถึงทางก่อน ตอนแรก เงินเดือนนี่ก็จ่าย โอ้แต่ค่าไฟมันมาแบบ
มันละลายเนาะ
ค่าหนังกระจายรวมไม่กี่บาท
ได้เนี่ยไปไม่ต้องไปจ่ายเหมือนก็ได้จ่ายแค่เดือนเดียวเดือนละเดือนละถูกไหม ยายจะได้ลูกศิษย์บ่ยาย ขอยไม่ความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตักลูกศิษย์เลย
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องยาย
จะได้ลูกศิษย์บ่ โอ้ได้อยู่บ่
ไม่รู้ว่าถามใครเลยไม่ได้ตอบ
เอาเส้นเล็ก
ไม่เห็นหน้าเลย
ไปแอวมา
โควิด เรียกบอกนะวัดพิพัฒน์
ไปไปแม็ก เออว่าพี่พัดอ่ะ
ไปเที่ยวมืออื่นคอยไปอยู่ไปเที่ยววัดนี่คอยไม่อยากไป
เอาเขาว่าไปโรงเรียนกัน
ไป
ที่สองตัวน่ะ
โรงเรียนผู้ไป
อ๋อ หัวกูขาด หมดมาบ่แม่นไก่เนาะมันก็สิขาดตัวหมดกู
ยังรถคว้างนี่นี่
เอ้ย
เอาไปได้ก็บ่เอา เอามันไปเส้นใดของมันน่ะ รถอาต่อยขั้นที่สามเป็นรถลุงไผ่ขั้นที่สี่เป็นรถข่อยมันไปเส้นใดคือบ่มาเส้นกัน
บอก
เปลี่ยนตัวตาบ่ได้ไหม เออนั่งหันน่ะ
เขียวส้ม แดง จางร้านเอาโคราช
ยางรถมันนั่นอันนั้นมันหัวมันนั่นไปเปลี่ยนยางในนี่
ขา จุกมันขาด
มันมันไม่น้ำ
น้องไปเอารถจักรยานมาให้มันแหน่
เดี๋ยวจักรยานบอก บ่ต้องเปลี่ยนแล้ว
เออจักรยานผู้ใดคัน
โตอยู่หันอ่ะมันขั้นหันไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเอามันต้องเปลี่ยนอยู่บ้านจังสิได้
ของข่อยมีของมันก็มี ของมันอยู่เนี้ย
กี่บาทแล้วไม่รู้ นี่ค่ะคุณจะไปเก็บตังค์กับมันเขารอบ มันอยากถีบจักรยาน
โอ้แล้วว่าเป็นจักรยานมันคือของหนู
น้ำล้างมือเด้อ ชีอะ เพราะว่าเงินสดอยู่ที่คุณใช่ไหม เงินสดอยู่ที่คุณแล้วเราโอน
โอ้ยมึงขี่ไปละวะนี่
ที่เขาให้ไว้อะเราเอาของเราโอนนะ
อืม
เงินสดอยู่ที่คุณนะ ปกติมันหกพันใช่ปะ เหลือห้าพันเหลือสี่พัน ห้าพัน
อยู่ผมมีสี่พัน
สาม
สามพัน
ก็อยู่ที่เราสองไงเราก็ใช้นู่นใช้นี่ไปก็เหลือพันกว่าบาทเอง
อืม
ปกติอยู่ที่เราสามพัน เป็นหกพัน อันนั้นหกพัน
อืม
พอแล้วคนบ่ขายดอก
แค่เป็น
ใส่ดีก็บ่ได้เฮ็ดดีเนาะ
หมื่นกว่าบาทเกลี้ยงเลยนะ เงินสดก็อยู่ที่คุณนั่นแหละ เขาไปทำอะไรไม่
ไปทำไม เขา เราส่งเขาถึงต้นประดู่แค่นั้นแหละต้นประดู่ที่มันไหม้
เข้าไปรู้ที่ว่าไฟไหม้ใช่ไหม
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน